ครับ นี่นะครับ อ่า นี่น้องมัดนะ ที่ผมเคยพูดถึงไว้อะ น้องมัดใช่ไหม
ครับ
น้องมัดเป็นอะไร น้องมัดเป็นเชื้อราในสมองใช่ไหม
ตอนแรกที่ไปหาหมอ
ได้ยินชัดป่ะ
หมอ
ไหนกัน
หมอเขาเอ็กซเรย์ยังเขาไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรมะเร็งเนื้องอกหรือเชื้อรา
มะเร็งเนื้องอกหรือเชื้อราอ่ะ
ใช่เขาก็ดูไปเรื่อยๆ
ดูไปเรื่อย
ครับ จนเขาบอกว่า มันไม่ใช่เนื้องอกแล้ว
อ๋อจนหมอบอกว่าไม่ใช่เนื้องอกแล้ว
ใช่เพราะมันยุบลง
พอมันยุบลง
ครับ
ยุบลงคือยังไงอ่ะ
มันหายไปเอง
อ๋อคือตั้งแต่ตอนแรกหมอหมอเห็นเชื้อราปุ๊บหมอก็ไม่หมอเดาเดาว่าไม่เป็นมะเร็งไม่ก็เนื้องอกถูกไหม
ใช่
เสร็จปุ๊บแล้วแม่ก็มาทำการต่อต่อดวงชะตากับผมจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถามได้เลยเนี่ยต่อดวงชะตากับผมพอต่อดวงชะตาไปปุ๊บประมาณอาทิตย์เดียวนะอาทิตย์กว่าๆหมอบอกว่าไงมัด
หมอบอกว่ามันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้วผมก็ไม่รู้นะผมมาดูแล้วที่ผมมาลงตรงเนี้ย เพื่อคนจะดราม่าอะไรเฮ้ยไอ้นี่มันอยากดังผมไม่ได้อยากดังผมไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้แต่ว่าอยากให้เห็นว่า ถ้าคุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีความสำคัญในชีวิตก็ช่วยคุณได้จริงเปล่า
ใช่
คนเราอะถ้าไม่ไม่ถึงขั้นจะตายอะบอกให้ พวกคุณไม่ได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกเพราะนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องเป็นตาผมถูกป่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองนะบุรีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเจ้าแม่ตรงนั้นตรงนี้ศาลตรงนั้นตรงนี้คุณบูชาได้เลยคุณเห็นคุณอย่าละทิ้งเขา เพราะว่า เขาเขามีเนี่ยเพราะเขามาเพื่อช่วยคนถูกไหมมัด
ครับ
แล้วก็ มัดหมอก็หมอก็ดูแล้วว่ามันหายไปถูกไหม
ใช่ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็น้องมัดก็เขาก็บนนางรำเอาไว้โดยผมเนี่ยก็ให้ไปว่าให้ไปรำให้ท่านเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยเพราะว่าผมผมเคารพท่านแล้วแบบอ่ะตาผมก็ใช้บารมีของท่านเจ้าพ่อหลักเมืองช่วยน้องมัดด้วยแล้วก็ตาผมด้วยก็เหล่าบุญนี่ให้ดูด้วยแล้วก็เหล่าเทพเทวาในบ้านผมนะฮะเนี่ยฮะเนี่ย เขา พระพระอินทร์นี่ที่ผมได้มาครับ ไป search เน็ตดูได้เลยฮะ เนื้อสำริดแท้ผมได้มาฟรีครับอยู่ดีเจ้าวาดที่ วัดทางเมืองกาญให้ผมมาครับแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณรูปผมวาดแต่มาดูได้ครับแล้วก็แล้วก็พระนเรศวรรอห้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้แล้วก็ตาหารกุมารประกายเพชรของผมเจ้าแม่กาลี แล้วก็ พระพิฆเนศ ที่ผมบูชาไม่รู้ว่าผมแค่นี้ผมมีแค่นี้แต่ไม่รู้ว่าน้องมัดก็หายได้ผมก็มีความสุขที่แบบได้ให้ชีวิตใหม่น้องมัดแล้วแม่เขาก็มีความสุขถูกไหมเพราะแม่ตอนนั้นวันนั้นเครียดมาก คือทำยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้คือแม่พูดเองนะปู่ช่วยด้วยปู่ช่วยด้วยคืออุทานมาเป็นแบบปู่เลยนะไม่ใช่ตัวผมนะ แล้วพอหายได้ผมก็ดีใจด้วยดีใจกับน้องมัดครับดีใจกับแม่ด้วยครับ ขอบคุณแม่กับน้องมัดมากนะที่ศรัทธาในตัวผมต่อแล้วก็ศรัทธาในปู่หารปู่ศรีชาญชัย โอเคนะครับขอบคุณมากครับ